สิทธิวัฒน์นะคะท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทชนะคะให้เกียรติขึ้นมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการร่วมมือในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
เรียน ดร.ดิทัศน์ วสีนนท์นะครับอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กพร.ผู้บริหารหน่วยงานท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ในวันนี้สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับได้ มีพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่จากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในการสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมพื้นฐานและอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของประเทศไทยนะครับให้ยกระดับความพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรม 4.0 สวทช.เองมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นขุมพลังหลักของประเทศนะครับประเทศไทยเราเนี่ยในการใช้ประโยชน์ ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือที่ย่อว่าวทน.นะครับ เพื่อใช้ในการ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งของระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมให้ตอบโจทย์ สำคัญของประเทศนะครับแล้วก็นำไปสู่ การพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดดนะครับดังนั้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญนี้นะครับ อย่างมี Impact มากๆเนี่ยทางสวทช.เรา จึง ไม่สามารถที่จะเป็นหน่วยงานเดียวที่ทำงานเรื่องนี้ได้นะครับต้องมีพันธมิตรร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะพันธมิตรที่สำคัญอย่างในวันนี้ครับคือทางกพร.เนี่ยนะครับที่ช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันงานต่างๆให้เกิดการทั้งถ่ายทอดนะครับขยายผลนะครับแล้วก็เพื่อจะสร้างผลกระทบไปทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศชาติเราได้นะครับ ในปีที่ผ่านมาสวทช.ก็มีความมุ่งมั่นที่จะตอบโจทย์การสนับสนุนผู้ประกอบการอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เลยมีการจัดตั้ง Industry 4.0 Platform นะครับ เพื่อเป็นแพลตฟอร์มให้ผู้ประกอบการ ได้เข้ามาใช้บริการด้านต่างๆในการประเมินเพื่อยก ระดับของสถานประกอบการนะครับให้เข้าสู่อุตสาหกรรม 4.0 นะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้ทราบรายละเอียดว่าทำไมถึงเรียกว่า 4.0 นะครับ มัน 1 เป็นไง 2 เป็นไง 3 เป็นไงนะครับแล้วจะไปสู่ 4.0 เนี่ย ต้องมีการรับทราบและเตรียมการอะไรกันบ้างนะครับ โดยการดำเนินงานในปีที่ผ่านมานะครับ ทางสวทช.สามารถดำเนินการประเมิน ผู้ประกอบการนะครับของ Thailand ได้โดยใช้เครื่องมือ Thailand 4.0 Index เนี่ยนะครับไปแล้ว 405 รายนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษานะครับเมื่อประเมินไปแล้วเนี่ยก็มีการให้คำปรึกษาด้วยนะครับให้คำปรึกษาเพื่อการปรับปรุงสายการผลิตเนี่ยไปแล้ว 204 รายนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ประกอบการแล้ว กว่า 68 รายนะครับเห็นได้ว่าเรามีการทำงานที่ค่อนข้างครบถ้วนประเมินเสร็จแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยนะครับ โดยในปีนี้เนี่ยเรามีการพัฒนารูปแบบการประเมินแบบออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะทำการประเมินได้ด้วยตนเองนะครับ หรือเรียกว่า online self assessment นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ เข้าถึงระบบการประเมินเนี่ย และสามารถกระทำการประเมินได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อประเมินเสร็จแล้วจะรู้ผลได้ทันทีว่า อุตสาหกรรมหรือโรงงานท่านเนี่ยอยู่ในสเกลไหนนะครับในระดับไหนของIndustry 4.0 นะครับ แล้วก็จะสามารถที่ทราบแนวทางว่าจะทำอย่างไรถึงจะสามารถปรับปรุงหรือยกระดับตัวโรงงานของเราเนี่ยหรือองค์กรของเราเนี่ยให้เข้าไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ได้นะครับ โดยในปีที่ผ่านมามีอุตสาหกรรมพื้นฐานที่เข้ารับการประเมินแล้วเนี่ยกว่า 30 รายด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าปีนี้จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายิ่ง โรงงานทั้งหมดนะครับอุตสาหกรรมมาเข้าการประเมินมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเป็นผลดีกับอุตสาหกรรมเองนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญทำให้ทาง ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่เนี่ยได้เอาไปใช้ในการที่จะปรับปรุงกระบวนการหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยผู้ประกอบการพวกเราด้วยกันเองนี่นะครับ ภายใต้การความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ทั้งสองหน่วยงานนะครับ สวทช กับกพร จะร่วมกันจัดการฝึกอบรม การถ่ายทอดองค์ความรู้การใช้ดัชนีชี้วัดระดับความพร้อมอุตสาหกรรม 4.0 ให้แก่ผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ จะร่วมกันในการให้คำปรึกษาเชิงลึกเพื่อยกระดับกระบวนการผลิตด้วยนะครับ แล้วก็ร่วมกันผลักดันสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ตามความเหมาะสมเพื่อ ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาและยกระดับอุตสาหกรรมพื้นฐานและอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของไทย ให้เข้าไป สู่อุตสาหกรรม 4.0 นะครับ ได้อย่างยั่งยืนด้วยกันนะครับ ก็สุดท้ายสุดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ขอ ให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านดรสมบุญสห